สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้า เอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อนี้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ บ่ได้เข้าเลาะป่าเลาะดงหาเห็ดหลายมื้อแล้วครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งเหลืองครับ มื้อนี้บ่าวบอยพาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะดง ข้างกอหน่อไม้คือเก่าครับ เห็ดผึ้งคาม เห็ดผึ้งเหลืองมันออกนะครับผมพี่น้อง เห็ดผึ้งคามแต่กะสิบ่มีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เห็ดผึ้งเหลืองออก เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดผึ้งหวาน แล้วแต่สิเอิ้นนะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามนำลูกนำหลานเด้อ ไปลุ้นไปเก็บเห็ด เอาไปแกงใส่หน่อไม้หอมๆ แซ่บๆ นำกันครับผม สวัสดีครับ ไปเลย อุ้ย เบิ่งพี่น้องครับ บรรยากาศครับ เลาะฮิมหนอง ฮิมห้วยครับ ครับผมพี่น้อง มันก็จะเป็นห้วยยาวไปพุ้นครับ ห้วยยาว ห้วยใหญ่ที่บ่าวบอยเคยถ่ายเบิ่งครับ ขึ้นไปทางพุ้นครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดนำกันครับ หานำพุ่มจั่งซี้นะครับ หาไปเรื่อยๆ ครับ พุ่มไม้จั่งซี้ครับผมพี่น้อง คาโชคคาหมาน หานำพุ่มจั่งซี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับผมพี่น้อง คาโชคคาหมานครับ อุ้ย เจอแล้ว สิ่งที่ฉันตามหา อุ้ย พี่น้องครับ อู้ ดอกกำลังงามครับผมพี่น้องพุ้นนะ เห็ดผึ้งเหลืองครับพี่น้องครับ เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลืองพุ้นนะ ผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งขมิ้น ดอกแบบงามเลยพี่น้อง นะครับผม ปาดเลยครับ ปาดเลย จวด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  พวกนี้ครับ อุ้ย อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง อุ้ย ดอกหนาๆ ตันๆ ปาด นี่ พี่น้องครับ หวานเลยเด้อครับผมพี่น้อง แกงคือเห็ดเผิ้งเขาเลยครับผมพี่น้อง บ่าวบอยสิย่างข้ามน้ำครับบัดนี้ เลิกเด้อครับผมพี่น้อง เพียงแอวผมเลยครับนี่ ฮะ นี่แล้วน้ำเพียงแอวนี่ที่ แอวลันปัด แห้งเปียกพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ มีเสือผีก้อนพี่น้อง เป็นตะยูครับผมพี่น้อง ได้แล้ว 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 เพียงแอวพอหลี เพียงแอวพอหลี หามาแล้วครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ ขมิ้น เห็ดขมิ้น เห็ดผึ้งเหลืองครับ เห็ดผึ้งเหลือง ขาใหญ่ๆ ตันๆ นี่ พี่น้อง ใบสีแหล่ๆ ครับ พี่น้อง บู๊ ท้องพุ่น ปาด คืองามแท้พี่น้องพุ่นเนาะ แบบงามเลยครับ แบบงามเลย เดี๋ยวไปเอานำกันครับ แม่นดอกแดงๆ มันกินบ่ได้
มันเป็นจังไดดอก
อันนี้พี่น้อง
กันกับตัวนี้ไหม
เห็ดผึ้งเหลืองครับ อุ้ย อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ บักงามเลยพี่น้อง โอ้ย ปาด ปาด โอ้ย ขาตันๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ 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 กล่องไก่ เบิ่งนะครับผม นะ แบบงามเลยพี่น้อง กำลังออกก็มีครับ โอ้ ปาดเลย ปาดเลย ม่วนตุลีตุลีดีคือหยังพี่น้อง นี่ ถืกฝนครับ เป็นสีเละๆ เป็นตาตายไงพี่น้อง <laughs> แต่ว่ากินแล้วบ่ตายพี่น้อง กินหลายรอบแล้ว กินได้ครับผมพี่น้อง มันกินได้ ผู้ใดบ่กิน คันพี่น้องบ้านหนองช้างไปเก็บกัน <laughs> บ่ต้องเอาไปถิ่มนะครับ เก็บมาแล้วก็เอามาให้บ่าวบอยครับ <laughs> พี่อีกครับผม โอ้ย หลายดอกอยู่เลยครับผมพี่น้องอยู่นี่ พี่ ดอกหนึ่งนะครับ ป๊าด ดอกนี่พี่น้อง อุ้ย มึงเนี่ยครับ พี่น้องครับ ดอกนี้อย่างใหญ่เลยครับผม นะ โอ้ย ออกดอกเดียวพี่น้อง ปื๊ด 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 ปาด ปาด พี่พ่ออีแม่เอ้ย ปาด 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 เบิ่งแน่ครับผม เบิ่งแน่พี่น้อง ปื๊ด ของแท้แท้วะ โอ้ย เบิ่งแน่ครับผม นะ ดอกเห็ดครับ โอ้ย นั่งลงกันกินแตกขวบไปนะ โอ้ แตกอีกแล้วพี่น้อง ปาด เบิ่งแน่ ปาด เบิ่งแน่พี่น้อง มันโพดแท้ ขาบักใหญ่บักงามเลย ปื๊ด ที่โท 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 ที่ถัง ปาด เบิ่งดอกเห็ดแต่ละดอกพี่น้อง เก็บนำกันครับ นี่ งามๆ เลยครับ โอ้ย ดอกตันๆ ครับผม นี่ นะ นี่ครับ แต่ละดอกมีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง แกง โอ้ย เป็นตาหวานดีแท้ นะครับผม โอ้ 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 เบิ่งดอกน้อยๆ พร้อมออกครับพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ พร้อมออกครับ เต็มเลยครับพี่ นี่ ดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดอกเห็ด โอ้ย เบิ่งเลยพี่น้อง ตาสะออนแฮง มันมุกแฮงครับผม ดอกงามครับ ครับ เบิ่งสองดอกนี่แน่ครับ โอ้ย ขากรอบขนาด ครับ โอ้ย บักใหญ่เลย พี่ ฮะ เบิ่ง โอ้ย ดอกเห็ดพี่น้อง มุกใหญ่แฮง เป็นตาหวาน บ่ว่าจะเป็นตาหวานนะพี่น้อง แกงหวานหวานนี่ครับ นี่พี่น้องผม ครับพี่น้องครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ปืด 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 โอ้ย โอ้นะ ดอกงามแฮงพี่น้อง แกงแซ่บ แกงหวาน แกงใส่หน่อไม้แฮงหวานใส่กันครับ ครับ โอ้ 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 กล้องล้ม ปืด พี่น้อง เห็นอีกแล้ว พี่ พี่ ปาด อะปูด อะแปด อะปาด ปืด พุ้นน่ะ พี่อีกครับผมพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ อุ้ย ดอกเห็ดแหม ปาด โชคหมานคักครับ โอ้ พี่น้องครับ วันนี้ เก็บนำกันครับ บ่าวบอยจะแกงกินเที่ยงนี่แหละครับผมพี่น้อง หิวเสียเหลือเกิน ดอกเห็ดก็งามๆ แบบนี้พี่น้องเอ้ย กินแซ่บขนาดแล้วครับผม สามดอก สามดอก สามดอกครับ ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย นะ ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ ปาด พี่ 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 ปื๊ด ปาด ปาด หม่องบ่าวบอยเอาครับนี่ หม่องบ่าวบอยเอาครับ กับอันอาจอยครับนี่ อุ้ย เห็ดแหมพี่น้อง เห็ด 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 พุ่น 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 โอ้ย พุ่น อุ้ย ข้างในก็มี ปาด อลังการเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ งามอีหลี อีหลีอีหลอพี่น้อง โอ้ย กางเกงกระแตก พุ่นน่ะ โอ้ย ดอกเห็ดแต่ละดอกพี่น้อง อุ้ย พี่ ปาด ละ คือจังเห็ดอันนั้นเลยแหม เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ ปื๊ด คือเห็ดผึ้งนกยูงเลยครับผมพี่น้อง พุ่นน่ะ ปุ้ย ปื๊ด ดอกเห็ด <laughs> ก็คือใส่พี่น้อง พุ่นนะครับ นี่แมงกินนี่พี่น้อง บ่ตายดอกครับผมพี่น้อง นี่ฮอยแมงกินอยู่ โฆษณาดูบ่ได้พี่น้อง เพิ่นสิจักครับ เพิ่นสิจักแล้วเพิ่นสิมาเก็บหมดก่อน นี่พี่น้อง ปาด เห็ดขานลานอยู่พี่น้อง พุ่นนะ <laughs> เพื่อเวอร์เกือบ นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ย มันสมบูรณ์ครับ มันถืกน้ำถืกใน งามนะ มื้ออื่นก็งาม เห็ด โอ้ย พี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่ครับผม ครับ ปื๊ด ปื๊ด เบิ่งไงครับ พุ้นน่ะ เบิ่งซ้อมดอกเพิ่น เบิ่งขาเพิ่น ขานี่แฮงแซ่บเด้อครับผมพี่น้อง แฮงเฒ่าแฮงแซ่บ แฮงเฒ่านี่ยำ อุ้ย เหนียวปานหยัง นะครับผม กรุบกรับ กรุบกรับ อันนี้ยำปุ๊บปัด ปุ๊บปัด นะครับ อีกสามดอกหนึ่งอยู่ในพุ่มบักใหญ่ โอ้ย อันนี้พุ่มใหม่ครับ อันนี้ในเลย หนึ่งดอก สอง สาม สามดอก แกงเห็ดฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ดอกแบบงามเลยครับ นี่แหละครับ ย่างมาไกลเติบเลยเด้พี่น้อง มาพ้ออีกสองดอกครับ ครับผม โอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่าวบอยเหลียวเข้าไปเว้ย เห็ดข้าวเม่าอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกนี้นั่งถ่าบ่าวบอยเห็ดข้าวเม่าอยู่ นะครับ พุ้นนะพี่น้อง เอ้อ โอ้ย น้ำซั่วตา เกิดอยู่นำกอไผ่ นำดอน เลาะนำกอไผ่นำดอนไปเรื่อยๆ ครับ บักงามนะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง ดอกหนึ่งครับ หนึ่งจุ่ม หนึ่งจุ่ม ครับ นี่ครับ โอ้ย สองดอกครับ ครับผมพี่น้อง โอ้ย อีกสองดอกหนึ่งพุ่นนะครับผมพี่น้อง เห็ดเพอเวอร์อยู่ครับ สามดอกครับผมพี่น้อง สามดอกอยู่ในในเลย โอ้ย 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 พี่น้องผม ครับ ดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เกิดอยู่ไกลๆ โอ้ย อิหยังนี่ เฒ่าพี่น้อง เฒ่าแต่โดน ได้เงินผู้สูงอายุแล้ว ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง หนึ่งดอก ใต้ขอน ใต้ขอนพี่น้องดอกนี่ ป๊าด เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้ง เป็นไงครับ บ่าวบอยเคยเก็บเอาอยู่นี่กับอาจอย สิมาเลาะเบิ่งนี่ครับ ย่างมาแต่พุ้นพี่น้อง ย่างมาแต่ฟากทางพุ้นครับ ย่างมา ย่างมา มาเบิ่งหม่องเคยเอาครับ หม่องเคยเอา สิออกบ่ครับผมพี่น้อง สิออกบ่ หม่องนี้เคยเก็บกับอาจอยอยู่ครับ อุ้ย อุ้ย พี่น้อง ป๊าด มีอยู่ มีอยู่ ปื๊ด ดอกบักงามหนึ่งบัดนี้ อุ้ย ป๊าด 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 นะครับผมพี่น้อง เมื่อกี้บ่าวบอยถ่ายไกลๆ ครับ เบิ่งไกลๆ ครับผมพี่น้อง พี่ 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 พี่น้อง ป๊ พุ่น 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 ปื๊ด แบบหมานเลยครับ เอาอยู่นี่แหล้วครับ กับอาจ้อยครับ เพิ่งออกใหม่ครับผม นี่ เก็บเลยตัวละครับ เก็บเลย เก็บเลย พุ่นน่ะ นี่ฮอยแมงกินเพิ่นครับ โอ้ย เห็ดแหมพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ แท้เพิ่น แบบงามเลยครับผม นี่นะครับผมพี่น้อง ครับ อีกสองสามดอก โอ้ย กางเกงแตก กางเกงแตกพี่น้อง กางเกงแตก ขาดหมดแล้ว บุป่าบุดงหลาย ครับผม ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ออกไปข้างนอกครับอันนี้ โอ้ย หมุนอีกเบิ่งหม่องหนึ่งครับ เคยออก ปื๊ด เฒ่า ป๊าด บานเพอเวอร์ ปื๊ด คือเฒ่าคักแท้พี่น้อง มาเนี่ย ว้า จนเปื่อยแล้วครับพี่น้อง มันซ่อมอันนี้เพิ่นครับนี่ สปอร์ ครับผมพี่น้อง สปอร์ สปอร์ เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปครับผม ดอกหนึ่งใหญ่ๆ พุ่นพี่น้อง อุ้ย โอ้ย ดอกนี้ใหญ่ๆ ครับผมพี่น้อง ดอกเห็ดไหมพี่น้อง งามคัก นี่ครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศย่างหาเห็ดนำขอบสระขอบหนองครับผมพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งซอยบ่าวบอยแหน่ มันแม่นอีหยัง เหลียวไปสามารถเห็ดซากลากอยู่เถอะพี่น้อง ฮี ย่างมา ย่างมา ย่างมาก็ย่างมา พุ้นน่ะ อู้ ขนคิงลุก ปื๊ด ป๊าด ปื๊ด อุ้ย อุ้ย สมาคักมาเนี่ยพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด เกิดยาวราดฟาดไปครับผมพี่น้อง ปื๊ด ให้ดอกเห็ด อุ้ย หม่องนี้ เก็บเอาดอกนี้ก่อนครับ เกือบเหยียบพี่น้อง เกือบบ่เห็น ต้นหนาอีกดอกนึง ครับ ครับ เก็บ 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 เก็บเหมือนกันครับ แม่ๆ ครับ นะ สวยงามมากๆ โอ้ย เบิ่งนะครับ ดอกเห็ด ดอกงามงามเลย โอ้ย เพิ่งพ้อพี่น้องเอ้ย ได้แกงบักใหญ่เลยครับ เบิ่งมื้อนี้ แซ่บแท้ แซ่บแท้พี่น้อง ขาเพิ่นกรอบหลายพุ้นนะพี่น้อง ขากรอบหลายจนว่าแตกครับ กรอบกรอบแตกแตก ดอกน้อยๆ ก็เต็มหนึ่งพี่น้อง ถืกฝนที่ไหนพี่น้อง เห็ดกำลังออกครับ พุ้นนะ กรอบบ่กรอบพี่น้องเบิ่ง ขาเพิ่น ขากรอบกรอบ ดอกน้อยๆ จ่งไว้ครับ จ่งไว้ จ่งไว้ นี่ครับ ดอกเห็ด งามคัก งามคักครับพี่น้อง ครับผม เหลืองอร่าม ดอกหนึ่งครับ นะครับ อีกสองดอกครับพี่น้อง น้ำท่วม น้ำท่วม ครับผม ครับ นี่เหอะ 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 โอ้ย ดอกใหม่ครับผมพี่น้อง ดอกนึงครับ ครับผม สี่ดอก ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยสิออกเมือแล้วเด้อครับ บ่าวบอยได้เห็ดบักหลายหนึ่งครับผม พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ พุ้นนะครับผม เห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งหวานครับ แล้วแต่สิเอิ้นครับผม บางหม่องก็เอิ้นบ่คือกันครับผมพี่น้อง นี่ ดอกยังงามเลยครับผมพี่น้องพุ้นนะ อุ้ย วันนี้บ่าวบอยสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ครับ แกงใส่เห็ด หรือแกงแต่มันก็ได้ครับผมพี่น้อง แกงแต่เห็ดอย่างเดียวก็ได้ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็ขอบคุณที่แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยเด้อ บ่าวบอยก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกันครับ แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ สู่คนสู่เวียกสู่งาน อยู่บ้านอยู่เฮือนก็ดีครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็สิขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ กินแกงเห็ดนำบ่าวบอยครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้ว